สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ random ความรักกับหัวข้อของชาวธาตุดินนะคะ เขาบอกคิดถึงคิดถึงเราตลอดเลย ที่เขาพูดนั้นเป็นจริงจากใจหรือเปล่า เราเคยสงสัยไหมคะคำว่าคิดถึงของเขาหรือว่าอุ๊ยฉันเพลิดเพลินในการรับชมรับฟัง แต่จริงๆแล้วเขาอาจจะพูดมาจากความรู้สึกภายในใจที่พูดเพื่อไม่ให้คุณบ่น หรือเขาพูดออกมาจากพลังงานล้วนๆ จากความรู้สึกล้วนๆ วันนี้เรามาส่องใจกันนะคะ ชาวธาตุดินค่ะ คนที่เป็นเจ้าของคลิปนี้เป็นชาวธาตุดินเนาะ ชาวธาตุดินประกอบไปด้วยราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันนะคะ ลัคนามังกร ลัคนาพฤษภ ลัคนากัน ฟัง random นี้ไปพร้อมๆกันนะ เอาละ เดี๋ยวเรามาเป็นตัวแทนหยิบพลังงานให้กับคุณนะคะ ก่อนอื่นนะคะ มาฟังหัวข้อกันอีกสักครั้งหนึ่งนะ หัวข้อว่าเขาบอกคิดถึง เราตลอดเลย เอาดีๆ ที่พูดเนี่ยจริงๆ หรือหยอกๆ เอาละ มาส่องใจกันนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เรามาว่ากันนะคะ ในตำแหน่งไพ่ใบที่ 1 2 3 ร้อยเรียงในแถวที่ 1 กันก่อนนะ ขอดูพลังงานภาพรวมคุณกันก่อน ถือว่าเป็นความรักที่สดใสค่ะ เป็นพลังงานที่ดี มีความเข้าอกเข้าใจกัน เขารู้นิสัยคุณค่ะ บางครั้งคำว่าคิดถึงของเขาเนี่ย เหมือนเขารู้ว่าคุณอยากฟัง และเขาก็รู้อีกว่าถ้าเขาไม่พูด มันน่าจะมีประเด็นนะ ภายในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีการงอนกันเกิดขึ้น เขาเรียกมองตาก็รู้ใจ รู้นิสัยใจคอกันนั่นเองนะคะ ไปสู่ใบที่2ค่ะ คุณเป็นคนที่กังวลในมุมมองความคิดของเขานะคะ เป็นคนที่บางครั้งคิดมากคิดไม้คิดไปก่อนในสิ่งที่มันไม่เคยเกิดขึ้นนะคะ และถ้าเขาไม่พูดหรือว่าเขาแสดงท่าทีที่เหมือนกับอารมณ์เสีย คุณก็จะเครียดแล้วก็จะกังวลคิดเลยเถิดไป ซึ่งเขาอาจจะเครียดในเรื่องของสิ่งอื่นๆ ไม่ได้เกี่ยวพันกับคุณ แต่คุณก็จะเครียดได้ ถ้าเป็นเรื่องของความรู้สึกนะคะ โดยเฉพาะความรักที่ไกลกันนะคะ ในคลิปนี้ ความรักใครไกลกันบ้าง อยู่คนละที่กันบ้าง มีเวลาให้กันน้อยบ้าง นั่นแหละค่ะ ยิ่งส่งผลใหญ่เลย ตำแหน่งที่3ค่ะ คือตำแหน่งของ จริงๆแล้วคุณสามารถใช้ชีวิตโดยที่เขาจะไปทำงานออกฝึก หรืออาจจะไปทำงาน ไปประชุม ไปต่างประเทศ ไปต่างจังหวัด หรือเราอยู่ไกลกัน จริงๆแล้วคุณอยู่ได้ แต่ในภาพรวมคือคุณจะหากิจกรรมทำเพื่อไม่ให้คุณเครียดได้ แต่ในใจอ่ะพอตกกลางค่ำกลางคืน คุณจะกลายเป็นคนขี้เหงา เมื่อเป็นคนขี้เหงา โอกาสที่มันจะเครียด มันจะทุกข์ มันก็จะเกิดขึ้น โอ้ย ตอนกลางวันนะ คุณมีโอกาสที่จะทำอะไรมากมาย แล้วคุณก็ไม่ได้กังวลใจ แต่พอแหมเหงาอ่ะ มาถึงเวลาที่เราต้องคุยกับแฟน แล้วแฟนไม่คุยด้วย หรือแฟนไม่ว่างคุยด้วย นั่นแหละค่ะ บรรลัยแล้วค่ะ เกิดแล้วค่ะ มันจะมีเรื่องเกิดขึ้นต่างๆนานาแล้ว เกิดขึ้นในที่นี้คืออาจจะไม่มีอะไรนะ แต่ความคิดคุณมันเตลิดไง อ่ะ ไป 3 พลังงาน 3 ใบในแถวบนนะคะ ยังอยู่ในความรัก ยังเป็นเกณฑ์ความรักค่ะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร อาจจะเป็นที่มุมมองของเราที่คิดมากเกินไปนะคะ เราจะมาตอบคำถามช่วงไพ่เล่าเรื่องนะคะ เราจะดูว่าเขาพูดจริงจากใจไหมกับคำว่าคิดถึงนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าความรักระหว่างเราเนี่ยจะมีอุปสรรคอะไรไหม และสุดท้ายรักของเราจะพัฒนาไปในทิศทางไหน วันนี้จัดการให้ค่ะ มาเข้าสู่ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ไพ่กำลังจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณ จะเฉลยในตำแหน่งของราศีที่มีอิทธิพลในคลิปนี้ ราศีหรือนักษัตรของเขา คนรักของคุณนั่นเอง ดังนั้นเดี๋ยวเรามาเช็คกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ ก่อนอื่นคำพยากรณ์นี้อาจจะไปโดนในเรื่องราวชีวิตของคุณอย่างแม่นยำนะคะ ก็อย่าเพิ่งนำคำพยากรณ์นี้เป็นตัวตัดสินชี้วัดดวงนะคะ แนะนำมาดูดวงส่วนตัว ส่วนใครอยากเรียนไพ่ยิปซีนะคะ อยากเรียนไพ่78 ดาวประตูชีวิตทั้ง 78 บาน นำคู่มือของนักพยากรณ์ไปลองเปิดใจอ่านได้นะคะ หรืออยากเขาเรียกว่าขยับความรู้ความสามารถตัวเองจากมีพื้นฐานของการอ่านไพ่แล้วนะคะ นิดหน่อยก็ได้ หรือพัฒนามาอย่างดีแล้ว มาลงไพ่ยิปซีระบบตรีปัจจะค่ะ คือการอ่านไพ่ผสมภพเรือนนะคะ 12 ภพเรือนชะตาในรูปแบบของโหราศาสตร์ไทย จะให้คำพยากรณ์ที่ Amazing มหัศจรรย์มากๆค่ะ ใครสนใจนะคะ ทักถาม ID Line นะ คุณพิมพ์คำว่า mas จุดนะคะmaster จุด แล้วก็วาสนา WASANA ได้เลย หรือคุณ copy ข้างล่างค่ะ ตรงคำอธิบายใต้คลิปนี้นะคะ หรือบนหน้าปก YouTube ไปค้นหาในแอป LINE ของคุณได้เลย แล้วคุณก็จะเจอนักพยากรณ์ค่ะ ส่งข้อความไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาตอบตามคิว และสิ่งที่กำลังจะสื่อสารจากนี้ใช้วิจารณญาณในเรื่องของการพยากรณ์ random ความรักค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ราศีดังต่อไปนี้นะคะ เป็นพลังงานความรักของคุณนะ ได้แก่คนที่อยู่ในเกณฑ์ราศีมังกรค่ะ ราศีพฤษภนะคะ ราศีกัน ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูค่ะ นี่คือ 6 ราศี ถ้าตรงกับแฟนคุณแล้วฟังให้จบคลิป ถ้ายังไม่ตรงให้ไปเชื่อมโยงให้ตรงนักษัตรอย่างเดียวได้ค่ะ นักษัตรของเขานะคะ เป็นคนที่เกิด นักษัตรปีชวดนะคะ ปีกุล ปีขาน ปีเถาะ ปีฉลู และปีจอค่ะ นี่คือนักษัตรของเขานะคะ ตรงอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือตรงทั้งสองอย่างค่ะ โอ้ย ถ้าตรงทั้งสองอย่างอย่างที่แจ้งแล้วก็เรียนไปในทุกๆคลิปคือฟังให้จบคลิปเราจะได้แนวทางในการ ใช้ชีวิตเนาะ อ่ะ ไปต่อค่ะ พลังงานของคุณบางคนที่เจอคลิปนี้ด้วยความบังเอิญหรือโชคชะตาพามานะคะ จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม บางทีบางคู่อาจจะพบเจอในวัยเรียนก็ได้นะคะ ในช่วงชั้นของวัยเรียนวัยศึกษานะคะ แล้วก็ส่งผลให้เกิดมาเป็นความรักความสัมพันธ์ คำว่ารักมันอาจจะมีความเคยชิน มีความอิ่มตัว แต่มันควรไม่หมดอายุถูกไหมคะ ไม่ควรหมดอายุความรักเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องพัฒนาต่อ เพราะฉะนั้นบางคู่อาจจะเจอในกลุ่มเกณฑ์ของการเรียนการศึกษา ซึ่งบางคนอาจจะเจอในช่วงชั้นเรียนป.มัธยมตรีโทเอกอะไรแล้วแต่ หรือการไปเจอกันในช่วงชั้นเรียนสั้นๆ การลงคอร์สเรียนมีเกณฑ์เกิดขึ้นนะคะ หรือพวกคุณเนี่ยนะคะ ที่มาเจอคลิปนี้อาจจะมาจากความรักที่เกิดจาก คนเคยรู้จักพัฒนาหรือว่าเพิ่งมารู้ใจตัวเองอาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนที่สนิทหรืออาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนที่เราไม่เคยสนิทแต่รู้ว่าเขาอาจจะมาจากพื้นเพเดียวกันนะคะ ทำให้เราได้กลับมามีความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักกัน บางคนก็จะเป็นเพื่อนของเพื่อนเนี่ยแหละ ที่แนะนำให้เรารู้จักเขาคนนั้น คือมันจะมีความเกี่ยวพันและเกี่ยวโยงนะคะ ก็มาจากคนใกล้ตัวหรือมาจากสถานที่ที่เป็นที่บ้านเกิดเมืองนอนโรงเรียนสถานศึกษาแล้วก็หรือการลงคอร์สในเรื่องของการพัฒนาความรู้ใดๆมันก็สะสมกลายเป็นความรักคู่นี้ก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นคือคุณจะเจอด้วยพลังงานตัวของคุณเองคนรอบข้างแต่ไม่ได้มาจากการที่มีผู้ใหญ่แนะนำเนาะก็จะเป็นความรักในลักษณะกลุ่มใกล้เคียงแบบนี้นะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานความรักที่ดีนะคะจนคุณมีความคิดนะคะในเรื่องของการต่อยอดในเรื่องของพลังงานที่เรียกว่าการสร้างอนาคตในเรื่องราวของความรัก เมื่อมันเป็นแบบนั้นนะมันก็มีความสุขนะทุกๆงานทุกๆเทศกาลทุกๆงาน ช่วงเวลาพักผ่อนคุณเหมือนปาต้องโกตัวติดกันนะมีอะไรก็จะต้องไปด้วยกันทำอะไรด้วยกันนะคะใช้ชีวิตด้วยกันมันเหมือนมีไลฟ์สไตล์ที่ใกล้เคียงหรืออาจจะเหมือนกันเลยโดยบังเอิญก็ได้นะคะและสุดท้ายค่ะคู่นี้นะอย่างที่บอกคนเรามีความรักเนาะมันก็ต้องมีจุดที่เรียกว่าไม่ลงรอยกันแต่คู่นี้ก็ผ่านมาได้ด้วยดีค่ะด้วยจุดเชื่อมโยงดีๆด้วยความรักดีๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่ถ้าเป็นคู่แต่งงานมันก็จะมีเรื่องราวการกลับมานะคะเพื่อเห็นแก่ความสัมพันธ์ในอดีตยังคงเสียดายความรู้สึกที่มีต่อกันเห็นแก่ลูกเห็นแก่ เรื่องราวที่มันผูกสัมพันธ์ธุรกิจการค้ามันก็ส่งผลให้ความรักกลับมาดังนั้นคุณเคยทะเลาะกันใหญ่คนที่เจอคลิปนี้ใหญ่ของแต่ละคู่ไม่เท่ากันเนาะแต่สุดท้ายเราก็ปรับความเข้าใจเข้ามากันได้คุณโดยส่วนรวมแล้วอ่ะคู่นี้จะมีจุดหนึ่งที่ น่ากลัวก็คือความเงียบ ความเงียบที่ส่งผลในที่นี้คือ เวลาเงียบเราไม่สื่อสารกัน พอสื่อสารปุ๊บมักจะเป็นไฟบรรลัยกันเนาะ มันก็จะมีเหตุและผลในการทะเลาะกันค่อนข้างแรง แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ ความรักการปรารถนาดีต่อกัน ความผูกพัน สายโท เขาเรียกว่าสายใย สายโซ่ สายสัมพันธ์ใดๆ มันก็ผูกสัมพันธ์ให้คุณน่ะปรับเนื้อปรับตัวกันแหละ แต่ก็ทำให้รู้ว่ามันมีหนึ่งคนที่พยายามอดทน อีกหนึ่งคนพยายามที่จะตะเบงตะเบงหรือใช้อารมณ์ ซึ่งคุณก็ไปจัดการเอาว่าใครเป็นใครนะ ทีนี้อย่างที่บอกค่ะ ความรักปรารถนาการไปต่อ ความรักปรารถนาความชัดเจน ความมั่นคง มีรถก็อยากเปลี่ยนรถนะ ยังไม่ได้แต่งงานก็อยากแต่งงาน พอมีบ้านก็อยากต่อเติมขยับขยาย พอแต่งงานก็อยากจะมีลูกในวันที่เรามีความพร้อมในด้านทรัพย์สินการเงิน คือมันจะมีอะไรต่อยอดในเรื่องของความรักของคุณตลอดนะคะ และคุณก็ผ่านมันมาด้วยดีนะ ทุกอย่างมันไปได้ด้วยดี การปรับความเข้าใจ ความรัก การให้อภัย มันก็กลายเป็นภาพความทรงจำ เหตุการณ์ต่างๆ เมื่อเอากลับมาคุย มันก็มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะเกิดขึ้นในช่วงวีรกรรมเก่าๆของเราที่มีต่อกัน เนี่ยภาพรวมพลังงานของคุณเนี่ยมันขาดกันลำบากค่ะ เพราะมันยังมีบางคู่อาจจะมีลูก บางคู่อาจจะมีเรื่องของความเป็นครอบครัวอย่างชัดเจน บางคู่อาจจะมีความฝันร่วมกันและอยากจะไปให้ถึงสำเร็จ อาจจะมีกลุ่มเพื่อนคอยไกล่เกลี่ยคอย เป็นกำลังใจให้ แต่สุดท้ายแล้วคู่นี้มันมาจากความเข้าใจและความยืนหยัดที่จะอยู่ด้วยกันมากกว่า ดังนั้นอุปสรรคความรักของคุณน่ะแม้จะมีอะไรก็ตาม ก็ต้องอดทนให้ผ่านไปให้ได้ เพราะคุณทั้งคู่รักกัน เมื่อคุณทั้งคู่รักกัน สิ่งอะไรที่มันเกิดขึ้นในเวลานี้มันย่อมมีความผูกพันเกิดขึ้นเสมอ เมื่อได้ถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราไปดูกันค่ะ ช่วงตอบโจทย์คำพยากรณ์โจทย์แรกค่ะ เขาบอกว่าคิดถึงเขาพูดจริงไหม ไม่ว่าเขาจะอยู่ใกล้ใกล้เราไปเช้ากับเย็นหรืออยู่ห่างไกล หรืออยู่คนละประเทศ หรือคนละเชื้อชาติศาสนาใดๆก็ตาม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาพูดคิดถึงพูดมาจากใจหรือเปล่า สิ่งหนึ่งนะคะ เขารู้อยู่แล้วถ้าเขาไม่พูดมันจะมีปัญหา มันจะต้องมีการทะเลาะกันนะไพ่พลังงานบอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ เขาเรียกว่ายังไงซะต้องรายงานตัว ต้องบอกคิดถึง ต้องบอกว่าอยู่ไหนทำอะไร แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ตลอดเวลา คุณมีความเป็นผู้ใหญ่เนาะ แต่คุณอยากให้ช่วงกลางคืนน่ะ เซฮัลโหลกันหน่อยนะคะ หรือว่าช่วงเวลาที่เราผ่อนคลาย หรือจบสิ้นภารกิจด้านการงาน คุณก็อยากได้ยินคำว่าคิดถึงจากเขา หรือให้เขาติดต่อมา มันเหมือนเป็นความสบายใจ ความรัก ความผูกพันนะคะ แล้วมันก็ยังอยากให้เป็นแบบนี้แบบย้ำไปย้ำมา และอยากให้เป็นแบบนี้ทุกวันอย่างสม่ำเสมอ คุณปรารถนาสิ่งนั้นนะคะ ต่อให้อยู่ในชายคาเดียวกันบ้านเดียวกัน คุณก็ปรารถนาให้เขาคิดถึงนะ ฝันดีนะ คือคำพูดหวานๆไม่จำเป็นต้องห่างไกลนะ ขอให้พูดเถอะ คุณชอบฟังนะคะ มันเป็นความสุขค่ะ คุณทั้งคู่นะคะ ต้องใช้คำว่ารู้นิสัยกันจนไม่อยากมีปัญหา เมื่อไม่อยากมีปัญหา เขาก็รู้ว่าคุณต้องการอะไรก็แค่ทำในสิ่งที่คุณต้องการ ดังนั้นเวลาที่เขาพูดคิดถึงคุณก็รู้สึกว่าพูดง่ายจังเนาะอ๋อเดี๋ยวนี้ทำไมพูดจัง เอ๊ะคิดถึงจริงหรือเปล่าพอเขาพูดคุณก็เอ๊ะว่าคิดถึงจริงหรือเปล่านะคะบางทีปัญหาและอุปสรรคมันอาจจะมาจากที่ตัวเราอะอยากรู้นะในเมื่อเขาพูดคิดถึงก็คือจบคิดถึงก็คือคิดถึงนะคะ มีความสุขอยู่กับคำว่าคิดถึงที่เขาพูดนะคะ และให้ดูการกระทำของเขามากกว่าว่าการกระทำของเขามันมากมายกว่าคำว่าคิดถึงไหมโอ้ยรีบกุลีกุจรกลับบ้านนะคะตกกลางคืนก็รีบโทรมาหาคุณบางทีมันมากมายกับคำว่าคิดถึงด้วยซ้ำหรือนะคะเหนื่อยแค่ไหนก็ยังซื้อของอร่อยๆมาฝากคุณนะคะเหนื่อยแค่ไหนก็ยังคอยไปรับลูกส่งลูกนะคะหรือว่ามาดูแลสัตว์เลี้ยงให้กับคุณบางทีเขาไม่พูดคำว่าคิดถึงเขาปฏิบัติต่อคุณเหมือนเดิมนั่นคือพลังงานของความรักที่เขาอยากจะทำให้กับคุณทำไมไม่ลองคิดมุมนี้กันบ้างนะคะ เขาอยากให้คุณมองเขาในรอบตัวหลายๆอย่างนะคะมองให้ถึง ไม่ต้องมองให้ถึงกึ๋นถึงใจถึงกระเพาะถึงม้ามตับหรอกให้มองว่าสิ่งที่เขาทำณเวลานี้ เวลานี้ แล้วเวลาเนี้ย แล้วก็ตั้งใจที่จะปรับตัวให้เข้ากับหาคุณเนี่ยให้คุณมองตรงเนี้ยว่าคุณปรารถนาหรือเปล่าหรือถ้าคุณต้องการแค่คำว่าคิดถึงโดยที่เขาไม่ทำอะไรเลย คุณต้องการแบบนั้นหรือเปล่านะคะไพ่กำลังบอกว่าให้พิจารณาสิ่งที่เขาทำแม้ไม่พูดคำว่าคิดถึงไพ่ก็บอกว่ามันก็คิดถึงสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องเตือนกันก็คือการปรับความรู้สึกของคนทั้งคู่บางทีพอเราอายุมากคำว่าคิดถึงมันอาจจะไม่จำเป็นต้องพูดค่ะมันอาจจะเป็นการกระทำที่ยังคงรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเอง กระทำต่อคนรักอันนี้ดีกว่าหรือเปล่าไพ่ก็อยากจะบอกให้คุณได้ลองพิจารณาค่ะคำว่าคิดถึงอย่างเดียวอ่ะบางทีถ้าให้พูดทุกวันอ่ะบางครั้งมันอาจจะเป็น คำคิดถึงที่กลวงก็ได้กลวงไม่ไร้ความรู้สึกก็ได้นะคะอ่ะพลังงานดีมากๆนะคะเพิ่มเติมคือถึงไม่บอกว่าคิดถึงก็ไม่ต้องงอนนะไปต่อค่ะโจทย์คำพยากรณ์ที่2ค่ะ รักของเราจะมีอุปสรรคอะไรหรือเปล่านะใบที่1ไม่ได้มีอุปสรรคหรอกค่ะถ้าคุณเข้าใจกันมากพอ ถ้าคุณรู้ใจกันดีพอ แต่อุปสรรคความรักของคุณน่ะมันไม่มีแต่ให้คุณมองว่าเขาเจออะไร ที่มีผลกระทบใจข้างนอกบ้านบ้างหรือเปล่า กับหน้าที่การงานความกดดันจากสิ่งรอบข้างหรืออะไรก็ตามแล้วต้องมากดดันเจอคุณให้บอกว่าคิดถึงอีก คุณลองเป็นฝ่ายถามว่าวันนี้เหนื่อยไหม ทานข้าวหรือยัง มีใครแบบว่ามีปัญหาอะไรในการทำงานไหมคือบางทีเขาไม่เล่าแต่เราถามด้วยความเป็นห่วงแล้วถ้าเขาไม่ตอบเราก็บอกอ๋อ ก็ถือว่าคุณรับมือได้ใช่ไหมคะก็เอาเป็นว่าฉันเป็นห่วงคุณนะคิดถึงนะบางทีเราอาจจะเป็นฝ่ายปลอบประโลมเขาในทางตรงและทางอ้อมได้ค่ะ บางครั้งนะคะในวันที่ ตัวคุณก็ตามหรือตัวเขาก็ตาม ต่างคนต่างมันมีช่วงเวลาที่ต้องไปรับผิดชอบหน้าที่ใช่ไหมคะใบนี้ แต่ว่าทุกเส้นทางของความรับผิดชอบเนี่ย มันก็ย่อมมีอุปสรรค คุณก็มีโอกาสเจอคนที่รังแกคุณในทางจิตใจได้เนาะ เรื่องงานอะไรอย่างงี้นะคะ มีอะไรที่ไม่ทำให้คุณ ที่ทำให้คุณเหนื่อยในการใช้ชีวิต เขาก็เช่นเดียวกันนะ เขาก็มีจุดที่เรียกว่าเหนื่อย แต่เขาอะสามารถบริหารความรู้สึกบางอย่างออกมาได้ดีนะคะ สิ่งหนึ่งที่เขายังคงเหมือนเดิมก็คือความรักที่ยังคงตั้งมั่นและตั้งอยู่กับคุณนั่นเองนะ บางทีเขาเหนื่อย เขาอยากจะไม่อยากพูดอะไร แต่เขาอยากอยู่บ้าน อยากอยู่ใกล้คุณ แต่ไม่ได้ทำอะไร อยากแบบทิ้งตัวนอนโดยที่ไม่ต้องไปถากหญ้าให้คุณหรือทำอะไร หรือไม่ต้องไปปลูกต้นไม้ คือเขาอยากอยู่แบบชิลๆ คุณอยากทำอะไรคุณทำไป ไม่ต้องเรียกเขามาทำกิจกรรมด้วยในบางครั้ง เพราะบางทีเขาอาจจะเหนื่อยจากพลังงานข้างนอก และเขาอยากจะเหมือนกับนั่งเฉยๆ นอนเฉยๆ ดูหนังเฉยๆ หรือเล่นเกมอะไรของเขา บางทีเขาอยู่ใกล้เรา เราก็น่าจะมีความสุขได้นะคะ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอก แต่ไพ่บอกว่ามันมีคนคนหนึ่งในช่วงที่หมดแรง อีกคนหนึ่งมันจะ เอ้ย ทำสิ ต้องอย่างนั้น ต้องอย่างนี้ พยายามสร้างแรงกระแทกค่ะ สร้างแรงผลักดันในเรื่องของความรู้สึกว่า เฮ้ย คุณต้องไปข้างนอกกับฉันสิ ฉันรอคุณมาทั้งสัปดาห์แล้วนะ เฮ้ย คุณต้องไปกับทำ คุณต้องทำกับข้าวฉันกินบ้างสิ ฉันทำให้คุณทั้งสัปดาห์แล้วนะ คือบางทีอ่ะ มันก็ชิลได้นะคะ มันชิลได้นะ บางเรื่องในช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันนะ ปล่อยชิลนะคะ ไปดีกว่านะ ไพ่ตำแหน่งนี้ค่ะ ต่างคนต่างมีรับแรงกดดันในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน แต่พอถึงเวลานะคะ ก็อย่าไปอะไรกันมากมายเลย ระวังนะคะ นี่อุปสรรคปัญหา ระวังปัญหามาจากสิ่งที่เรียกว่า เวลาที่เขาอยากพักผ่อน แล้วเรารู้สึกว่า เราดันมีกิจกรรม แอคทิวิตี้ ว่า ไปข้างนอกสิ ไปช้อปปิ้งสิ ไปเดินซื้อของสิ ขับรถให้ฉันหน่อยนู่นนี่นั่น ฉันรอมานานแล้ว ไปสวดมนต์ ไปไหว้พระ ไปวัดไกลๆ คุณถามเขาหน่อย เขาอยากไปหรือเปล่า เขาอยากพักไหม แผนของคุณหลวมๆไว้ได้ว่า ถ้าไม่ไป เราอยู่บ้าน คุณอยากพักผ่อนเหรอ ถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่ไหว เราก็แค่ เอาเหรอ ปลอบประโลม นะคะ อุปสรรคในที่นี้คือ ถ้าถามว่าอุปสรรคในที่นี้คือความรักใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ แต่คือการใช้ชีวิตที่มีต่อกันหลังจากที่เราหมดโปรความรัก แล้วเป็นสิ่งที่เรียกว่าเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ แบบใช้ชีวิตกันไปอย่างพัฒนา แต่ไอ้เรื่องนิสัยใจคอ เขารู้กันหมดแล้วนะ ไอ้ความหวานนะไม่ต้องพูดถึงแล้วนะ มันอยู่ที่เราจะใช้ชีวิตยังไงให้มันมีความสุขราบรื่น ถือไม้เท้ายอดทอง ตะบองยอดเพชรมากกว่าแล้วค่ะ นะคะ มัน มันไม่ใช่ความหวือหวาอีกแล้ว นี่ไง มันมีอุปสรรคแล้วอยู่ด้วยกันไหม มีปัญหาช่วยกันแก้หรือเปล่า มีความสุข มีความเบาใจทุกอย่าง คือจากเนี้ยมันเป็นการพัฒนาชีวิตของคนคู่กัน ในเรื่องของการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะ บ้านรถ การศึกษา ความรัก การต่อยอด การตั้งครรภ์ หรืออะไรก็ตาม มันเป็นเรื่องราวแบบนี้ มันไม่ใช่ ความซู่ซ่าของความรัก มันไม่ใช่ความโรแมนติกแบบโอ้ย เรียราด มันคือความเป็นมนุษย์กับมนุษย์คู่หนึ่งมาเรียนรู้กัน ที่จะใช้ชีวิตทำให้อนาคตของครอบครัวเรามันดี มันเป็นอารมณ์นี้มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นอุปสรรคก็คือ โอ้ย ต่อให้เขาไม่บอกคิดถึงเขาก็ดีต่อใจให้กับเราอยู่แล้วนะ เอาจริงๆ เอานะ เป็นกำลังใจให้ไปนะคะ มันไม่ใช่สู้ซ่ากระชุ่มกระชวย คุณไม่ใช่ของใหม่นะ เขาก็ไม่ใช่ของใหม่ของคุณแล้ว มันเป็นของดั้งเดิมที่จะต้องอยู่ด้วยความเข้าใจแล้วนะ ไปต่อค่ะ รักจากนี้จะเป็นอย่างไร รักของเราจะพัฒนาไปทิศทางไหนจะเป็นอย่างไร รักของคุณปกติค่ะ ไพ่ใบนี้วนมาอีกแล้ว นั่นหมายถึงว่าความรักของคุณมันมีทั้งเรื่องถูกใจและไม่ถูกใจ แต่มันจะปรับด้วยกันได้ มันจะปรับพลังงาน ปรับการพูดคุยเข้ามากันได้นะคะ เขาก็ยังคงอยู่ในเส้นในวาในของความรัก อยากจะเป็นความรักที่แท้จริง แต่ตัวคุณอาจจะมีพลังงานของความหงุดหงิดมากหน่อยนะคะ พอทะเลาะกันคุณก็หงุดหงิด ขอพูดแบบนี้นะ คำพยากรณ์เนี่ยอาจจะสลับสับเปลี่ยนเป็นเขาเป็นเรา เวลาหงุดหงิดกันน่ะ ไม่คุณหรือเขาก็ห้ามพูดคำว่า นั้นเราเลิกกันไหม เอาไปจากชีวิตกูเลย ไปให้พ้นๆเลย หรือว่าต่อไปนี้เราไม่ต้องมารักกัน หย่ากันใช่ไหม เลิกกันไปเลย อันเนี้ยบอกเลยกลับไปหาเมียเก่าคุณเลย กลับไปหาผัวเก่าเธอเลย อะไรอย่างเงี้ย แฟนเก่าเธอเลย บอกได้เลยว่าคำพูดเหล่านี้เป็นคำพูดเดทนะคะ เป็นคำพูดที่สักวันกูไปก็ได้ นี่ใบนี้กูโอเค ในเมื่อชี้เป้าให้แล้วไปก็ได้ นี่ไง ไปก็ได้นะ ดังนั้น ไปแบบไม่มีแผน ไปแบบไม่มีความคิด ก็ในเมื่อพูดกรอกหูทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ทุกไปก็ได้นะ เพราะฉะนั้นนะคะ คู่นี้ ยังอยู่ในเกณฑ์ความรักของการเข้าอกเข้าใจค่ะ เป็นวัยที่เลยคำว่ารักสู้ซ่ากระชุ่มกระชวยแล้ว เป็นวัยที่รู้เขารู้เราหมดแล้ว รู้ใจรู้นิสัยใจคอหมดแล้ว เพราะฉะนั้นอยู่ที่ความเข้าใจของความรักแล้วค่ะ นะ ใบต่อมาค่ะ ความคิด ความหมุนวน ความกังวล ความเครียด นะคะ อะไรก็ตามที่ก่อให้เกิดปัญหาของความสัมพันธ์ แนะนำว่ามันยังมีโอกาสเกิดขึ้นอีก แต่เราต้องปรับความคิดและมุมมองเราให้ได้ นึกถึงสิ่งที่ผ่านมานะคะ ต่างคนต่างมีมุมมองการใช้ชีวิตได้ค่ะ เขาอยากทำอะไรเขาทำ เราอยากทำอะไรก็เราก็ทำ แต่เราทั้งคู่สิ่งหนึ่งที่เราจะไม่ทำคือการนอกลู่นอกทางและนอกใจ นั่นแหละคือสิ่งที่คู่นี้แค่ตกลงกันแบบนี้ และความรักมันก็จะยืนหยัดและไปต่อ คู่นี้ค่ะ ยังเป็นพลังงานความรักที่ดี เขายังอยากมีเราไม่อยากสูญเสียเรา เราก็เช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าถามว่าเขาบอกคิดถึงเราตลอดนะคะ สิ่งที่เขาพูดพูดจริงไหม เป็นพลังงานจริงค่ะ แต่จังหวะนั้นเขาอยากพูดหรือไม่อยากพูด ไม่ใช่เพราะเขาไม่รัก แต่เพราะว่ามันอาจจะมีความเครียดในเรื่องของสิ่งแวดล้อมรอบตัวเขาก็ได้นะคะ ดังนั้นโอบกอดกันโดยไร้คำพูด คู่นี้ความรักไปต่อและไปต่อในทิศทางที่ดีด้วย ก็ขอให้ตรงราศีแล้วนักษัตรของเขาแบบอมเพียงนะคะ ส่วนวันนี้ใครก็ตามที่ใจดีนะคะ แชร์คลิปนี้เป็นค่าครู ปรารถนาให้ผู้แชร์คลิปทุกคนได้พบเจอความสุขค่ะ ผ่านพ้นช่วงของการงอนกันกลับมาเป็นความรักที่สวีทหวานแหววนะคะ ส่วนใครสนใจเรียนไพ่สนใจดูดวงส่วนตัว ID Line ค่ะ อยู่หน้าปกกับคำอธิบายใต้คลิปนี้ เดี๋ยวเราจะมีเรื่องราวความเชื่อต่างๆ มานำสู่เป็นพลังงาน playlist ใหม่ๆด้วย ฝากช่องไว้ติดตามไว้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ